สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้พี่การมีเมนูมาแนะนำอีกแล้วนะคะ วันนี้เป็นน่องไก่ทอดน้ำจิ้มแจ่วค่ะเพื่อนๆค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เราก็ไปคั่ว ข้าวเพื่อทำข้าวคั่วก่อนเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ วันนี้เราจะทำแบบสดๆนะคะเพื่อนๆ ไม่ได้ซื้อข้าวคั่วแบบสำเร็จรูปนะคะทำเองเลยค่ะ เอาข้าวสารเนี่ยแหละค่ะไปคั่วในกระทะนะคะ ให้สุกหอมนะคะ พอสุกเสร็จแล้วเดี๋ยวพี่การจะพักเอาไว้ก่อนแล้วเดี๋ยวพี่การจะมาตำนะคะ เราไปทำเครื่องปรุงตัวอื่นก่อนเลยค่ะ หั่นหอมแดงนะคะ วันนี้เป็นหอมแดงไทยนะคะ ซอยให้ละเอียดนะคะ แล้วก็ใส่ถ้วยพักเอาไว้นะคะเพื่อนๆ พี่การมีสูตรอยู่ใต้คลิปแล้วนะคะ เพื่อนๆค่ะ ไปลองทำดูได้เลยค่ะ น้ำจิ้มแจ่วของพี่การแซ่บๆนะคะ เพื่อนๆค่ะ ทานอะไรก็อร่อยนะคะ ซอยหอมแดงนะคะ เสร็จสับเรียบร้อยแล้ว เราก็ใส่ถ้วยพักเอาไว้ก่อนนะคะเพื่อนๆ ได้แล้ว1ถ้วย ต่อไปเราก็หั่นพริกขี้หนูเลยค่ะ ซอยพริกขี้หนูนะคะ วันนี้พี่การใช้เป็นพริกขี้หนูสวนค่ะเพื่อนๆ จัดแบบแซ่บๆเลย แต่เพื่อนๆชอบเผ็ดมากเผ็ดน้อยก็แล้วแต่เพื่อนๆเลยนะคะ เผื่อมีลูกหลานนะคะ ไม่ได้ทานเผ็ดนะคะ แล้วก็ลดได้ค่ะเพื่อนๆนะคะ ใส่ถ้วยพักไว้นะคะ แล้วเราก็มาหั่นมะนาวเพื่อที่จะไปทำน้ำ คั้นมะนาวเอาไว้นะคะ หั่นมะนาวสดๆจากสวนของพี่การเองนะคะ บีบใส่ถ้วยเอาไว้นะคะ ชอบเปรี้ยวมากก็ใส่เยอะ ชอบเปรี้ยวน้อยก็ใส่น้อยนะคะ ชิมดูก่อนได้เลยค่ะเพื่อนๆค่ะ เสร็จสับเรียบร้อยเราก็ใส่ถ้วยพักนะคะ แล้วเราก็มาหั่นขึ้นผักชีใบเลื่อยค่ะ ซอยให้ละเอียดนะคะเพื่อนๆ แต่วันนี้พี่การมีเคล็ดลับหนึ่งอย่างเพื่อเพิ่มความหอมนะคะ พี่การก็จะใส่เป็นใบโหระพาสดด้วยค่ะ นะคะ ซอย ผักชีใบเลื่อยเสร็จแล้วเราก็ใส่ถ้วยพักนะคะ แล้วเราก็มาซอย ใบโหระพาสดนะคะ ใส่ลงไปด้วยค่ะเพื่อนๆ เพิ่มความหอมนะคะ เราก็ซอยนะคะให้ละเอียดนะคะเพื่อนๆ ชอบมากก็ใส่มาก ชอบน้อยก็ใส่น้อยแล้วแต่นะคะแต่โหระพานี่เขาจะเพิ่มความหอมของเรานะคะ ตัวชูโรงเลยค่ะนะคะใส่ถ้วยพักเอาไว้นะคะค่ะเครื่องปรุงน้ำจิ้มแจ่วของเรานะคะก็มีพริกขี้หนูซอยหอมแดงไทยซอยข้าวคั่วผักชีใบเลื่อยโหระพาซอย ซอสปรุงรสฝาเขียวซีอิ๊วขาวน้ำมะขามเปียกแล้วก็น้ำตาลปี๊บนะคะเพื่อนๆเครื่องปรุงเราก็ไม่ได้เยอะมากมายนะคะ ที่หอมสุดๆก็คือข้าวคั่วของเราที่เราตำเองเนี่ยแหละค่ะนะคะข้าวคั่วของเราตำเองนะ คั่วเองตำเองหอมสุดๆเลยค่ะเพื่อนๆตำข้าวคั่วให้แหลกนะคะ เสร็จสับเราเดี๋ยวเราก็ใส่ถ้วยเอาพักเอาไว้นะคะ เราก็ใส่ถ้วยพักของเราเลยเสร็จแล้วเราก็มาทำตัวน้ำจิ้มแจ่วของเราเนี่ยแหละค่ะเอาน้ำตาลปี๊บใส่ถ้วยนะคะ ตามด้วยซีอิ๊วขาวนะคะ แล้วก็ซอสปรุงรสฝาเขียวนะคะ น้ำปลานิดหน่อยค่ะใส่ลงไปเลยนะคะ คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะเพื่อนๆแล้วก็ให้น้ำตาลปี๊บละลายด้วยนะคะ ค่อยๆคนนะคะเพื่อนๆค่ะ พอน้ำตาลปี๊บละลายแล้วนะคะเดี๋ยวเราก็ค่อยเติมน้ำมะนาวลงไปนะคะ วันนี้แซ่บแน่นอนเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ อ๋อพี่การมีพริกป่นด้วยต้องใส่พริกป่นด้วยนะคะเพื่อนๆ เมื่อกี้พี่การลืมบอกนะคะเนี่ยใส่น้ำส้มมะขามลงไปค่ะนะคะ แล้วก็ใส่น้ำมะนาวลงไปนะคะค่อยๆใส่นะคะแบ่งใส่นะคะ แล้วก็คนนะคะ คลุกเคล้าให้เข้ากันเลยค่ะ มาได้ที่เราก็ใส่นะพริกขี้หนูซอยของเราไปนะคะแล้วก็พริกป่นค่ะ เพื่อรสชาติเขาจะได้เข้มข้นยิ่งขึ้นนะคะแล้วก็เติมด้วยหอมแดงนะคะแล้วก็ผักชีใบเลื่อยซอยนะคะ แล้วก็โหระพาซอยคลุกเคล้าให้เข้ากันก็แค่นี้ก็เสร็จสับเรียบร้อยแล้วค่ะน้ำจิ้มแจ่วนะคะแล้วก็เติมด้วยข้าวคั่วเสร็จสับเรียบร้อยเราก็ใส่ถ้วยพักเอาไว้นะคะเดี๋ยวจะทำการทอดไก่นะคะ วันนี้พี่การทำ น้ำจิ้มไว้ก่อน ค่ะไก่นะคะวันนี้เราใช้เป็นแป้งทอดสำเร็จรูปนะคะแป้งทอดกรอบสำเร็จรูปนะคะ เอาแป้งทอดกรอบนะคะ ใส่ถ้วยนะคะแล้วก็ใส่น้ำเปล่าลงไปค่ะนะคะค่อยๆใส่นะคะอย่าใส่ทีเดียวหมดถ้วยนะคะ เดี๋ยวเขาจะเหลวเกินไปนะคะชุบไก่ไม่ติดนะคะ เพราะถ้าไม่พอหรือว่ามันแข็งไปเราก็ค่อยๆเติมนะคะเพื่อนๆเอาน้ำมันใส่กระทะให้ร้อนนะคะเพื่อนๆค่ะ พอร้อนได้ที่เราก็เอาน่องไก่คลุกกับแป้งที่เราผสมไว้เมื่อครู่นะคะลงไปทอดได้เลยค่ะเพื่อนๆ ใช้ไฟปานกลางนะคะเพื่อนๆค่ะ ค่อยๆทอดนะคะค่อยๆหย่อนน่องไก่เล็กของเราลงไปนะคะ พอเหลืองได้ที่แล้วก็กลับ พลิกไปพลิกมานะคะเพื่อนๆ ค่ะเหลืองแล้วค่ะเนี่ยค่ะ กรอบๆน่าทานมากๆเลยค่ะน้ำจิ้มแจ่วของเราก็เรียบร้อยแล้ว น่องไก่ของเราก็สุก ใกล้สุกเต็มที่แล้วค่ะ เนี่ยค่ะ พอสุกได้ที่แล้วก็ ตักใส่ภาชนะของเราได้เลยค่ะนะคะให้สะเด็ดน้ำมันนะคะเพื่อนๆก็ทานกับน้ำจิ้มแจ่วได้แล้วค่ะ นะคะ น่าทานมากๆเลยเพื่อนขา เด็กทานได้ผู้ใหญ่ทานดีเลยค่ะเมนูนี้จัดหนักเลยค่ะเพื่อนๆนะคะ ให้สะเด็ดน้ำมันนะคะก็ตักใส่จานเสิร์ฟได้แล้วค่ะน้ำจิ้มแจ่วของพี่กาญจน์ก็เสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วเป็นไงคะ น่องไก่ทอดน้ำจิ้มแจ่วของพี่กาญจน์น่าทานไหมคะเพื่อนๆไปลองทำดูนะคะสวัสดีค่ะ